สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกๆคนก็อยู่กับรายการแนะนำแล้วก็รีวิวนักเตะกันเหมือนเดิมนะครับผมนะวันนี้ผมขอมานำเสนอเป็น Mark Overmars นะครับผมปี Royal Heroes นะครับรวมไปถึง Hristo Stoichkov นะครับผมปี Royal Heroes เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดถึง Mark Overmars กันก่อนเลยนะครับสำหรับ Mark Overmars เนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องของความเร็วของเขานะครับที่มีค่าพลังความเร็วสูงถึงหนึ่งร้อยสี่ สปีดต้นสูงถึงหนึ่งร้อยสามเนี่ยจึงทำให้เรื่องของความเร็วพี่แกเนี่ยโดดเด่นมากๆนะในเรื่องของความคล่องตัวที่สูงถึงหนึ่งร้อยเลี้ยงบอลสูงถึงหนึ่งร้อยสามเนี่ยจึงทำให้เรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ยทำได้ดีมากๆรวมไปถึงมันจะไปสัมพันธ์กับพลังแฝง Speed Dribbler ด้วยจึงทำให้เรื่องของความคล่องตัวเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับและยังจะมีพลังแฝง Try to Beat Offside Trap อีกจึงทำให้การหาช่องหาพื้นที่ของเขาเนี่ยจะทำได้ดีมากๆหมดเลยนะครับผมแล้ว Mark Overmars เนี่ยจะเป็นริมเส้นที่ สไตล์ตัดเข้าในรอยิงรอจบสกอร์ในกรอบเขตโทษนะครับผมซึ่ง Mark Overmars เนี่ยก็จบสกอร์ได้คมกริบมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าบอกก่อนเลยนะค่าพลังการจบสกอร์การยิงไกลหรือพลังการยิงอะไรเงี้ยมันมันไม่เยอะนะครับแต่ว่าจากการที่ได้ใช้นี่ผมพูดตรงๆเลยนะว่า Mark Overmars เนี่ยทำได้ดีทั้งคู่เลยนะก็คือยิงได้คมจริงๆนะผมไม่ว่าจะยิงในกรอบเขตโทษหรือยิงนอกกรอบเขตโทษยิงใกล้ยิงไกลยิงลูกปั่นโค้งนะครับผมทำได้ดีหมดเลยนะครับจริงๆนะยิงคมมากๆคมจนผมตกใจเลยเพราะครั้งแรกผมคิดว่ามันต้องมี finish shot แน่ๆเลยแต่มันไม่มีนะครับซึ่งโอเวอร์มาเนี่ยยิงได้คมกริบจริงๆนะครับผมแล้วก็เรื่องของการเปิดบอลจากริมเส้นหรือว่าการจ่ายบอล killer pass ให้เพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยมันดันทำได้ดีอีกอ่ะเรียกได้ว่ามาร์คโอเวอร์มาเนี่ยครบเครื่องมากๆในตำแหน่งริมเส้นจริงๆนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือเรื่องของเอ่อ weak foot เขาครับผมมาร์คโอเวอร์มาเนี่ยเป็นนักเตะที่ถนัดทั้งสองเท้าเลยจึงทำให้ไม่ว่าจะเป็นเท้าขวาหรือเท้าซ้ายเนี่ยทั้งการจบสกอร์การเปิดบอลจากริมเส้นหรือว่าการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันทำได้ดีหมด perfect หมดเลยนะครับผมแต่ว่าริมเส้นคนนี้ก็ยังมีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับผมนะครับก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งของเขานั่นแหละครับผมที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากนะแต่ก็ไม่ได้บางจนถึงขั้นที่กองหลังฝั่งตรงข้ามถึงตัวเมื่อไหร่ก็เสียบอลทุกกรณีมันไม่ได้ขนาดนั้นนะก็ถือว่าพอจะมีความแข็งแกร่งอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดให้เทียบกับฮิสโตสตอยคอฟเนี่ยความแข็งแกร่งแม่งต่างกันลิบลับเลยจริงๆนะครับแล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับซึ่งไอ้มาร์คโอเวอร์มาเนี่ยเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลดีเพราะว่าค่าพลังเลี้ยงบอลค่าพลังความคล่องตัวมันสูงรวมถึงมีพลังแฝง Speed Dribbler ก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของ skill move ของพี่แกนั่นแหละครับผมที่มีแค่สามดาวเท่านั้นเองจึงทำให้จังหวะที่ใช้ทักษะเออล็อกหลบหรือหลบหลีกกองหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันทำได้น้อยนะผมเพราะว่า skill move สามดาวมันใช้ทักษะได้ไม่เยอะเท่ากับนักเตะริมเส้นที่มี skill move สี่ดาวห้าดาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะครับจึงทำให้เอ่อ skill move สามดาวเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นข้อเสียอยู่เหมือนกันนะในบางกรณีนะครับจริงๆนะ ก็คงหมดไปแล้วนะครับสำหรับมาร์คโอเวอร์มานะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ครบเครื่องจริงๆนะครับผมทำได้ทั้งสองเท้าเลยไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์การ สร้างสรรค์บอลให้เพื่อนร่วมทีมนะครับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอล killer pass เปิดบอลจากริมเส้นนะครับทำได้ดีหมดเลยนะและเรื่องลูกนิ่งลูกฟรีคิกก็ไม่เลวเลยนะครับสำหรับมาร์คโอเวอร์มานะเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากจริงๆนะครับก็อยากจะมานำเสนอนะครับและต่อมานะครับผมเรามาพูดถึงฮิสโตสตอยคอฟกันบ้างสำหรับฮิสโตสตอยคอฟเนี่ยเป็นนักเตะที่ ผมอยากจะใช้มากๆนะเพราะว่าผมดูจากค่าพลังรวมไปถึงพลังแฝงอะไรเงี้ยมันดูแบบเอ้ยมันน่าจะเก่งมากๆแน่เลยแล้วจากการที่ได้ใช้จริงๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าสมน้ำสมเนื้อสมราคาตามที่ผมคาดการไว้จริงๆนะครับสำหรับฮิสโตสตอยคอฟเนี่ยค่าพลัง speed ต้นกับความเร็วไม่ได้เยอะเลยนะครับผมเมื่อเทียบกับตำแหน่งกองหน้าหรือตำแหน่งริมเส้นด้วยกันเองนะครับแต่ว่าจากการที่ได้ใช้เนี่ยฮิสโตสตอยคอฟเป็นนักเตะที่เร็วมากๆจริงๆนะครับ จังหวะที่กระชากแบบกองหลังฝั่งตรงข้ามเป็นชิ้นๆเนี่ยมันมีให้เห็นเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเลย ก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งพี่แกเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งโป๊กแข็งตับเลยจริงๆนะครับผมเพราะว่าค่าพลังแข็งแกร่งสูงถึง เก้าสิบสาม สมดุลสูงถึง เก้าสิบสามเนี่ยในตำแหน่ง striker หรือตำแหน่งริมเส้นเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแกร่งนะสำหรับค่าพลังที่ดีขนาดนี้รวมไปถึงสรีระพี่แกเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยจึงทำให้เอ่อฮิสโตสตอยคอฟเนี่ยเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งและเสียบอลได้ยากมากๆนั่นเองนะครับ ซึ่งฮิสโตสตอยคอฟเป็นนักเตะที่เร็วแข็งแกร่งขนาดนี้นะผมแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็คือเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยที่มันก็พอที่จะคล่องตัวแต่ว่ามันเมื่อเมื่อเทียบกับตำแหน่งริมเส้นคนอื่นๆเขาหรือว่าเมื่อเทียบกับมาร์คโอเวอร์มาด้วยกันเองเนี่ยมันก็อาจจะ เอ่อ dribbling หรือเลี้ยงบอลได้ไม่เทพเท่ากับมาร์คโอเวอร์มานะครับผมมันไม่ได้คล่องตัวอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันเร็วมันแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วถ้ามันเกิดมันยังจะคล่องตัวอีกอะผมว่ามันโกงนะซึ่งสตอยคอฟเนี่ยเป็นนักเตะสายมุทะลุดุดันนะครับผมเร็วแข็งแกร่งวิ่งแบบเร็วมากๆ แข็งแกร่งถึกทนนะครับ ดังนั้นก็เอามาเลี้ยงบอลหรือใช้ทักษะอะไรมากๆ มากมายเนี่ยก็คงจะไม่เหมาะนะครับ มีความเร็วมุทะลุดุดันและยังจะมีความแข็งแกร่งดังหินผาเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่น่าจะหลาย ๆ คนน่าจะชอบใช้กันนะ เพราะว่ามันเล่นง่ายมันเร็วมันแข็งแกร่งมันแบบวิ่งโง่ๆดีไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะผมซึ่งฮิสโตซอยคอมเนี่ยทำได้ดีจริงๆนะความเร็วความแข็งแกร่งพี่แกเนี่ยเท่มากๆนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงการจบสกอร์กันบ้างนะผมซึ่งโอ้โห ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะผมสำหรับฮิสโตซอยคอมเนี่ยการจบสกอร์ของพี่แกเนี่ยเรียกได้ว่าคมกริบจริงๆนะผมรวมไปถึงการหาพื้นที่เนี่ยโดดเด่นมากๆนะเพราะว่าค่าพลังการยืนตำแหน่งที่สูงถึง หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยและยังจะมีพลังแฝง Try to be offside trap อีก ก็เป็นริมเส้นที่ หาช่องตัดเข้าในพร้อมที่จะจบสกอร์เนี่ยทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ยังจะมีพลังแฝง Technical Dribble เนี่ยก็เมื่อเออเลี้ยงล็อกหลบกองหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกข้างต้นเลยสตอยคอฟเป็นนักเตะที่เร็วมุทะลุดุดัน แข็งแกร่งดังหินผา ก็ <laughs> ก็อาจจะไม่เหมาะกับการที่จะเอามาเลี้ยง dribbling หรือใช้ทักษะอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งสตอยคอฟเนี่ยนะครับผมยิงได้เท่มากๆนะก็คือเท้าซ้ายเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าพี่แกเนี่ยมี weak foot ก็คือเท้าขวาที่ถนัดแค่สามเองจึงทำให้เท้าขวาของเขาเนี่ยทำอะไรไม่ได้มากนะก็คือทั้งการจ่ายบอลเปิดบอลจากริมเส้นหรือการจบสกอร์เนี่ยทำได้ไม่ดีเลยนะเท้าขวาแต่ถ้าเกิดพูดถึงเท้าซ้ายเนี่ยทำได้ดีแบบ perfect มากๆจริงๆนะครับผมโดยเฉพาะการยิงไกลพี่แกเนี่ยโคตรเทพนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูในไฮไลท์เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าฮิสโตสตอยคอมเนี่ยยิงนอกกรอบเขตโทษได้เทพมากนะครับผมแล้วก็แน่นอนเท้าซ้ายอย่างที่ผมบอกเลยทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับผม ยิงปั่นยิงโค้ง ยิงใกล้ ยิงในกรอบเขตโทษ ยิงนอกกรอบเขตโทษทำได้ดีหมดเลยนะสำหรับฮิสโตสตอยคอฟเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆนะผมเพราะว่ามันเป็นนักเตะที่เล่นง่าย เร็วมุทะลุแข็งแกร่งดุดันดังหินผา <laughs> มันก็เลยทำให้เป็นนักเตะที่เวลาเล่นแล้วมันสนุกอ่ะจริงๆนะเร็วแข็งแกร่งถึกทนดุดันอะไรเงี้ยมันหายากนะในตำแหน่ง striker หรือในตำแหน่งริมเส้นนะครับผมซึ่งฮิสโตซอยคอฟเนี่ยมีครบเลยจริงๆนะครับ ก็คงจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวนักเตะทั้งสองนะครับผมทั้ง Mark Overmars นะครับผมรวมไปถึง Hristo Stoichkov ในปี Royal Heroes นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังศึกษาไอ้กำลังค้นหาว่าไอ้นักเตะสองคนนี้มันเก่งหรือเปล่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้ผมจะได้พูดในสิ่งที่ผมเล่นแล้วรู้สึกจริงๆก็ได้อธิบายไปหมดเลยนะครับผมตามที่ผมรู้สึกนะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปเกม FIFA Online สี่ หรือว่าอยากดูเกมอื่นๆก็สามารถกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมก็ได้นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม